สวัสดีครับ เช้านี้ฝนตกอีกแล้วครับท่วมอีกแล้วครับ โอ้ ฝีมือพ่อ ใหญ่จริง สองตัวเลย ใส่ไงดิฝนตกพอจะแล้วนี่ หมานแท้ สองตัวปนได้โอ้ย ฝน มาตอนนี้นี่ฝนเอ้ย ตายต้นยางนาใส่ฝนปีที่สอง ใหญ่มาก เพราะมีน้ำ จากห้องน้ำไหลมา หมานหมานพี่น้อง ฝนตกวันนี้ คัดแยกครับวันนี้ ยังไม่ตายเอาไปปล่อยเด้อ นี่ มาเด้อมาเด้อมาอยากมก หลายหลาย ยักษ์ใหญ่สองตัว นี่ ไอ้ดุก นี่ นี่เลย ใหญ่ใหญ่ สองตัว เบลอเลยวันนี้ ยาวมาก มาครับทุกคน นี่ ได้ปลารักยักษ์ใหญ่ สองตัวครับ <coughs> ผู้ใดอยาก ต้มเด้อนี่ต้มหุบผัดนี่ เบอร์ผัก เช้านี้ ได้แค่นี้แหละครับ ปลาดุก เช้านี้ สวัสดีครับ เช้านี้ฝนตกอีกแล้วครับท่วมอีกแล้วครับ โอ้ ฝีมือพ่อ ใหญ่จริง สองตัวเลย มีดุกด้วย ปลาช่อนนี่ไม่โตเลย หอมกล่อง ปลาดุกก็ยังได้อยู่ ช่อนมีตัวผอม <coughs> ได้เมนูแล้วกินปลาทั้งวันหน้าเป็นปลาแน่ๆ <laughs> กรอบกรอบลองเทสมันจะเป็นจังได ครับ ปลาซิวไข่ ทอดกรอบๆเลย ไข่เน้นๆอืม อืมด้วยกัน ซอสกรอบปลาซิว อืม กรอบไปได้อยู่
ข้อยมาเห็นบักพริกอยู่นี่ข้อยเลย ตำอีก
ปากปากเหนียว